สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับข้อสิบถึงสิบหกผมให้หัวข้อวันนี้ว่าเมื่อศัตรูไม่หยุดที่จะไล่ล่านะครับเราก็ขอบคุณพระเจ้าครับตั้งแต่อายุน้อยๆของดาวิดจนอายุมากดาวิดก็ยังต้องเจอกับศัตรูที่ไล่ล่าตลอดนะครับเราขอบคุณพระเจ้าตรงนี้เราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับข้าแต่พระเจ้าข้าหลายรู้ว่าศัตรูวนเวียนอยู่รอบเราดุจสิงห์คำราม พระองค์เจ้าข้าศัตรูที่เรามองเห็นด้วยสายตาคือมนุษย์ก็มีศัตรูที่เรามองไม่เห็นด้วยตาคือซาตานก็มีขอพระองค์จะให้ข้าหลายมีความเข้าใจในพระวจนะตอนนี้ด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนข้อสิบครับบอกว่าเพราะศัตรูของข้าพระองค์พูดให้ร้ายข้าพระองค์ผู้ที่คอยเอาชีวิตข้าพระองค์คบคิดกันเขากล่าวว่าพระเจ้าละทิ้งเขาแล้วให้เราไล่ล่าและจับกุมเขาเพราะไม่มีใครช่วยกู้เขาหรอกข้าแต่พระเจ้าขออย่าทรงห่างไกลข้าพระองค์ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ขอรีบมาช่วยข้าพระองค์ ขอให้ผู้ปักปรำข้าพระองค์พินาศไปด้วยความอับอายขอให้ผู้มุ่งร้ายข้าพระองค์มีแต่ความอดสูแต่ส่วนข้าพระองค์มีความหวังอยู่เสมอข้าพระองค์จะถวายสรรเสริญแด่พระองค์มากยิ่งยิ่งขึ้นในพระคัมภีร์ตอนนี้ เมื่อศัตรูไม่หยุดที่จะไล่ล่าศัตรูไล่ล่าเขายังไงครับถูกเย้ยหยันว่าพระเจ้าทอดทิ้งบางทีเนี่ยนะครับวิธีการของศัตรูเนี่ยนะก็คือคำพูดที่เยาะเย้ยเราทั้งที่ความจริงแล้วนั้น บางครั้งพระเจ้าอนุญาตให้เราเผชิญความตกต่ำเพื่อจะฝึกสอนเราแต่ศัตรูกลับบอกว่าพระเจ้าทอดทิ้งแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยพระคัมภีร์เดิมจนถึงเดี๋ยวนี้พวกที่ชอบซ้ำเติมคนเนี่ยมีเยอะมากและพวกที่ซ้ำเติมเก่งก็คือซาตานและบางคนซ้ำเติมคนเก่งนะก็คือลูกศิษย์ซาตานสมุนซาตานลูกซาตานหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ก็ตามคนซ้ำเติมคนมีเยอะมาก และวิธีการของซาตานที่ซ้ำเติมเราก็คือพระเจ้าไม่ช่วยแกแล้ว พระองค์ไม่ช่วยแกแล้วพระองค์ไม่อยู่ฝ่ายแกแล้ว พระองค์ทอดทิ้งแกแล้วนะนี่เป็นคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกย่ำแย่แต่ขอบคุณพระเจ้าครับเราต้องตระหนักอยู่เสมอนะครับว่าพระเจ้าไม่เคยทอดทิ้ง ถึงแม้ว่าศัตรูจะเย้ยหยันว่าพระเจ้าทอดทิ้งเราก็อย่าไปเชื่อฟังเขานะครับอันที่สองยืนหยัดในความเชื่อและวิงวอนต่อไป ใครจะว่ายังไงก็ตามให้เรายืนหยัดของเราต่อไปครับ ศัตรูตามล่าไม่หยุดหย่อนข้อสิบสอง สิบสามขออย่าทรงห่างข้าพระองค์ขอรีบมาช่วยข้าพระองค์ขอผู้ที่ปักปรำข้าพระองค์ต้องอับอายขอให้ผู้มุ่งร้ายต้องอดสูนะครับนี่คือคำวิงวอนสี่ข้อของเขานะครับเขายังวิงวอนพระองค์เสมอ เพราะอะไรครับเพราะตั้งแต่ข้อที่หกเราบอกว่าเขาพึ่งพระองค์แต่กำเนิดข้อที่เก้าวัยชราเขาก็ยังพึ่งพระเจ้าเขายังวิงวอนพระเจ้ามันจนเป็นชีวิตของเขาไปแล้วนะครับไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ขอพึ่งพระเจ้า นะครับนั่นคือประการที่สองอันที่สามครับยังคงสรรเสริญพระองค์เสมอตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเป็นต้นมาเนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่าเขาเป็นคนสรรเสริญพระเจ้านะฮะไม่ว่ายังไงก็ตามอายุขนาดไหนก็จะสรรเสริญพระองค์ ยิ่งข้อสิบสี่ยิ่งชอบมากนะครับ ส่วนข้าพระองค์ยังมีความหวังเสมอวงเล็บแม้ศัตรูจะตามไล่ล่าแต่ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์มากยิ่งยิ่งขึ้นขอบคุณพระเจ้าคำนี้จริงๆครับมากยิ่งยิ่งขึ้นทำให้เราเข้าใจว่าที่เขาสรรเสริญพระเจ้านั้นเพราะอะไรข้อสิบห้าเพราะความชอบธรรมของพระองค์เพราะการปกป้องของพระองค์เพราะ สิ่งที่พระองค์ทรงกระทำนั้นเกินที่จะหยั่งรู้ได้ นะครับและเขายังบอกว่าเขาจะประกาศราชกิจของพระเจ้าเพราะพระเจ้านั้นชอบธรรมครับพระเจ้านั้นเป็นที่ที่พึ่งพาของเขาเสมอขอบคุณพระเจ้าครับวันนี้เมื่อเรายังโดนซาตานไล่ล่าเรามันคอยทำลายเราอยู่เสมอ ขอให้เราสรรเสริญพระเจ้าครับเวลาที่เราต้องเผชิญกับความทุกข์เวลาที่เราต้องเจอกับปัญหา แน่นอนครับว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นความบาปของเราไอ้ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นการทดลองที่ซาตานต้องการทำลายเราหรือมันอนุญาตให้คนอื่นพยายามทำลายเรา อันที่หนึ่ง อย่าหวั่นไหวนะครับแม้มันจะบอกว่าพระเจ้าทอดทิ้งเรา อันที่สองยืนหยัดที่จะเชื่อและวิงวอนต่อไปอันที่สามครับยังคงสรรเสริญพระเจ้า ยิ่งนานวันจะยิ่งสรรเสริญพระองค์ยิ่งขึ้นอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าแม้ศัตรูไม่หยุดที่จะไล่ล่า เหมือนดั่งซาตานที่คอยไล่ล่าเขาหลาย ขอพระองค์เจ้าให้เขาหลายจะมั่นคง แม้จะถูกเย้ยหยันว่าพระองค์ทอดทิ้ง จะยืนหยัดในความเชื่อและวิงวอนต่อไปและยังคงสรรเสริญพระองค์ตลอดชั่วชีวิตของหลาย เพราะเขาหลายรู้ว่าพระเจ้าทรงฟังทรงสัตย์ซื่อทรงชอบธรรมอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนใช่พรครับ